เออสวัสดีครับทุกคนหลังจากที่ผมหายไปนานจากเกม Tom and Jerry Chase เนี่ยผมกลับมาอีกแล้วนะ และเนี่ยผมไปเจอคนในแชทโลกมาเขาหาคนเล่นผมก็เลยขอเล่นด้วย สงสัยเขาจะยังไม่รู้ว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่ง มั้ง พอได้อยู่ผมก็พอได้อยู่แต่ว่าไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น คือผมก็อยู่ขั้นใช้ได้นะแต่ว่าไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น หลังจากที่ผมไม่ได้โอนเกมไปประมาณสองวัน ผมแค่ไปโหลดเกมมาแล้วก็ตอนนั้นโหลดได้มันก็ดึกแล้วไงผมก็เลยนอนดีกว่า
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ปกติผมก็ไม่ใช่คนนอนดึก ด้วย
The cat is on site.
ก็เลยแบบนอนดีกว่าค่อยฉลองพรุ่งนี้ ค่อยเริ่มเกม แกล้งเพื่อนกัน หลายคนอาจจะยังไม่รู้ผมไม่ใช่เพื่อนที่ดี ผมจ้องเค้กก้อนนั้นไม่ตาไม่กระพริบเลย คือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมไม่ใช่เพื่อนที่ดีของคุณ ดังนั้นถ้าเกิดผมหาอะไรเก็บดีๆของดีๆอะไรเก็บไม่ได้เนี่ย ระวังผมเอาน้ำแข็งไปฝากหน้าคุณนะ เตือนแล้วนะ อย่าหาว่าผมไม่เตือนผมเตือนแล้ว ถ้าคุณเจอคนชื่อไอซ์หนึ่งสี่หนึ่งสามห้าเนี่ยระวังตัวไว้ให้ดี อุ้ยเขียนโคตรสั่นอะตอนเนี้ย
Retreat! Retreat! Move out and grab the cheese.
ไปผมต้องเร็ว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 อืมไม่ได้เรื่อง อู้หูมาถึงก็เจอเลย ไป กลับไป อุ้ย มันเป็นของอันตราย จะให้แมวได้เป็นไม่ได้นี้ งั้นก็ดีฮิวเลือดกับอันนี้เลย
Get the cheese!
ผมฮิวก่อนนี้ก่อน แมวมันน่าจะอยู่แถวนี้ เห็นอะไรฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งละเห็นอะไรฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งละเห็นอะไรบางอย่างที่มันฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งละเห็นอะไรฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วผม เป็นต้องปาใส่ หน้ามัน
A wedge of cheese has been pushed through.
เป็นต้องปาเลย โอ้โอ อันตราย อันตรายละ ผมซวยละ
A wedge of cheese has been pushed through.
ไม่ อยู่ให้ค่าหรอกครับ ว้ายอุ้ยเมร่วง แม่ร่วงจริงๆ ขอบใจมากเพื่อน อุ้ยกูโดนใบโดนใบโดนใบ ไม่อยู่หรอกครับ เปิดมาเปิดมาเปิดโอ้ยดวง บทมันจะดวงสวยก็สวยจริงๆ ช่วยหน่อย มี มี มีของดี มีของดี ช่วยก่อน โอ้โห โอ้ ไม่น่าเลย ยังดียังดีเจอรี่เจอรี่มาเจอรี่มาช่วยเจอรี่มาช่วย โอ้โหแล้ว ไปมันที่ไปรอดล่ะอีหลาเอ้ย โอเค ผม ฟื้นเลือดมา
A wedge of cheese has been pushed through.
ขอแค่มีสักคนที่มันมีการ์ดดีๆ ทำลายโลกสักคนหนึ่งก่อน อุ้ยอย่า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 เจอรี่ นักสืบอย่า
A mouse has been caught.
อย่าทำนักสืบขออย่างเดียวเออ มาเลยเทวดาเทวดานั่นแหละ ขอบคุณ โอเค ผมกลับมาละ เกือบหลับแต่กลับมาได้ผมต้องไปช่วยแล้วต้องไปช่วยกัน ผมต้องไปช่วยก่อน ไปช่วยผักชีก่อน ของกองละ ของเราเพื่อนยกชีสไปเลยเดี๋ยวหาของปลา เดี๋ยวหาของก่อน
A mouse has been caught.
ไม่น่ารอด ชะตาเพื่อนน่ะผมน่า จะขาด
A mouse has been tied to a rocket.
แกล้งเพื่อนหน่อย แกล้งเพื่อนหน่อย พอดีเอาให้ไป ความจริงผมแกล้งเขาก็เพราะว่าผมอยากจะอันเนี้ยฮิว ฮิวให้นี่ผมก็จะได้
Retreat! Hold on, we're on our way. A wedge of cheese has been pushed there's a crack in the wall.
โอเคขโมย ของเออแมวมันวิ่งมาโอ้โห มันสั่นแรงขนาดนั้นเลยเหรอ แย่งมาแย่งมา แย่งมาผมไปช่วยก่อน ไม่น่ารอดว่ะไม่น่ารอดว่ะ
Bye-bye, mouse.
งั้นผมรีบไปละเพื่อนไม่น่ารอด จริงๆผมก็ควรจะรู้ตัวตั้งนานแล้วว่าเพื่อนเขาไม่รอด ผมพยายามขึ้นข้างบนแล้วกัน เฮ้ย เอาหิวไปเฮ้ยขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อนผมขึ้นบนก่อน โอเคมันไม่มามันไม่ตามมาโอ้ระวังไปนิ่ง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  ว้าย ใส่โล่มาด้วยไปนิ่ง นี่แน่ มันเปิดช่องให้ผมทำลายกับแพงผมก็ทำเลย โอเค ผมขึ้นนี้ อู้ยังอุตส่าห์เนาะ เอาสไปค์ช่วยหน่อย ต้องเอาของดีจากสไปค์ก่อน โอเค เยี่ยมยอด สไปค์ร่วงไปในครั้งเดียว ทีนี้เรียกว่าเป็นลางละ เป็นลางดี นี่คือลางที่ดี ระเบิดนี่ทิ้งก่อน อุ้ย ระเบิดแมวได้ด้วย เหมือนเดิม ไม่เข็ดไม่หลับ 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 ดีมาก อีหนู อีหลาโซดาป๊อป ตบมันอีก ตบมันอีกนั่นแหละ
Come here, you rat.
ขอยิงก่อน เด้งนี้ อู้ แรงจริงๆครับ damage แต่ช่างแล้วกัน เพื่อนปล่อยผมตายก็ได้ โอ้แต่นักสืบเขาใจดีเขามาช่วย ไม่เอ่ย จริงด้วย ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนให้พอมีเลือดเลย น้อยก็ผมก็ต้องพอมีเลือดอะ เอาแค่พอมีเลือดพอ โอเคเยี่ยม เป้งนิ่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 งระเบิดแมวกับล้อผมผมเลย
Oh, you're pretty good.
เข้าเลยเข้าเลย สไปเยี่ยมสไปสไป เวรกรรม โอ้โหเวรกรรมจริงๆเฮ้ยเทวดาเทวดามาเข้าเลยเทวดาไม่ต้องสน เทวดามันต้องมาช่วยผมไหมอ่ะมันจะมาช่วยผมไหม ผมว่ามันไม่ช่วยมันช่วย เอางี้เลยแล้วกัน วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย เปอร์เซ็นต์รอดน้อยมาก ไม่ได้สายตายาวมาก่อนแล้ว ได้มาแล้ว สายตายาวทีนี้ผมจะระเบิดมันจากระยะไกล เรียบร้อย yes วู้ มันเหมือนกันนะเนี่ย อย่าได้แค่เอฟเฟกต์บวก แต่ผมนี่ก็เป็นคนที่ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย ระเบิดเทวดาเจอรี่